เรียนใหม่เนี่ย
ไปในสวน
พอยังไงใหม่เบิดเลยได้ขานั่น
ใส่ตะไคร้เขาไปไล่ด้วย
แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกบ่มีสายยันมันก็จะหอยแห่นดอกขานั่น
นี่เนี่ยพี่ชนเนี่ยมากขนาด
แน่นบ่ มักหยังบ่มักบางแขนขา
ไก่อบตะไคร้ครับไม่ใช่ไก่อบฟางนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยบรรยากาศบน
อยู่สั่ง ใส่พริกไทยก็หอมเลยล่ะ
โอ้ยคนใส่กระหอมแล้วเบิ่งสถานการณ์นี่ คนน่ะ
ไม่อยู่
อยู่ไหม
ไม่อยู่
โอ้มันต้องมีบนรถมัดเนาะ
ขาลวดขาลวดขาลวด โอ้เขาล็อกมาได้
โอ้ไหนที่นอนดีนะมึงเนาะ คืนนี้นอนดีนะคืนนี้
นะ
โอ้ปูให้มันปูให้มันนอนพอดีเลยเนี่ย
ง่ายหม้อลงมันวางให้ เอาหม้อลงเนี่ยน้ำเค็มมันในหม้อนี้ ไปกินในหม้อ
อืม อย่าให้มันเซอย่าให้มันเซ
อยู่แล้ว
ครอบแล้ว
ครอบ
ติด ติดปีก หมดเอา วางเลยวางเลยเดี๋ยว
มันก็อยู่ในปีบนั่นแหละที่ก็ได้
ค่อยใส่ไปเบาๆเอา
ต้องใส่เบาๆเราใส่ทีเดียวแล้วก็ทีเดียว
ครับวิธีการของลูกพี่ครับ ดูนะครับ
อบเป็นขีดขายได้ด้วยนี่
ใช่ลูกพี่จัดเองเลยวันนี้ เมื่อก่อนเคยอบครั้งหนึ่ง20 ตัว ขุดหลุมแล้วก็อบเลย
เขาเรียกว่าไก่อบตะไคร้เป็นบ่
สูตรในการตุรกีครับ
บ่เป็นอบฟางไว้ไหนมันวะอบตะไคร้
อบตะไคร้ครับตุรกีอบครั้งหนึ่ง20 ตัวครับ ขุดหลุมแล้วก็วางเป็นตัวตัวแล้วอบเลย
เนี่ยตรงนี้สาวอันไอ้เปลือกเป็นๆนี่ก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ไหม้
ทุกทีเดียวกินได้ทั้งหมู่บ้าน
ไก่อบฟางไม่ใช่นะครับไก่อบตะไคร้มันโหแซ่บกว่าฟางมันบ่ เออ
หักแล้ววะ
จะมาผักกันยัง
เอา
นี่โอ้ยจะมากวนสามารถนี่ไหมฮะ เอ้ยเอาไปเดี๋ยวสมัยหน้าบ่ได้เป็นอบตนี่ ยากเด้เนี่ยหาเสียงไม่ได้เจ้าเนี่ย
ติดโควิดแล้ว
ฮะ
จะติดโควิดแล้ว
บ่ติดดอก ไปใช่ล่ะ บ่ไปเลือกตั้งดิอบตเต้นได้ไหม จากที่นี่ แล้วแต่ความพอใจโอเค เอาสุกแล้วจังมาเบิ่งเนาะ
ดีมาก
<laughs> เอาท่านจังท่านสุกแล้วก็มาเบิ่งใหม่กันนะ
สุกแล้วได้บอก
ไปเฮ็ดหยังเนาะอบตนี่เนาะเฮ็ดหยังสาวกันเนาะ หม่องอื่นเขาเอิ้นไก่อบฟางอันนี้ไก่อบตะไคร้สูตร พิเศษ สูตรพิเศษของลูกพี่ใหญ่ ของพยาบาล เอาพวกกระบวนชงเสียงได้บัดนี้ ปานซุ้มให้แหละพี่น้องเอ้ย
ปล่อยเลยให้กินได้เลยครับ
ก็จะถ่ายเฮ็ดยัง
เอา ดูสถานการณ์เป็นไงสถานการณ์
แล้วมั้ง นะ
ยัง
โอ้ยสุกแล้วแหละ
โอ้เลี้ยงอาหารใช่ไหม
ได้ก่อนไหม ได้เอาโลดเอาจับโลดให้จะโดนนู่น จับมาโลด
ไม่ได้ต้องผ่านอบตก่อน
เดี๋ยวมาถ่ายตรงนั้นนะ
นี่
สุกแล้วนะ
อันนี้ได้กินแล้วบ่ต้องมีกินมันบ่เนี่ยทุกแท้ ทุกแล้วหน้าตาก็สิยังโอ้แดงเด้อ ตัวปีใหญ่เลยบัดนี้ สูตรไก่ก็สูตรใครแต่ต้นเลยเจ้า ทุกแล้วทุกแล้ว เอาเสร็จละอันนั้นทางไหนล่ะคือว่า
เออเนี่ยไปทางนั้นเลยไม่ต้องซับอันนั้น เอามา
สามารถกำลัง โจ เป็นไงพี่แซ่บปะ สุดยอด
ใครเป็นคนทำ
ใครเป็นคนทำเอากับที่คน
ยังแซ่บเลย
เอาก่อนเลยกินข้าว
ครับที่ลงมัดอันตรายเอาน่ะ สมมติก่อนเนี่ย
แฮนเดียวหรอกมายอดหมดก่อนเนี่ยไป
ข้าวไปโบง
เขาเรียกนี่มา